ขึ้นไหมครับ Facebook เหมือนไม่ขึ้นนะ
ขึ้นครับ
Facebook ขึ้น
Facebook ใช่ไหม
ขึ้นไหมฮะ ทดสอบทดสอบทดสอบ อ๋อขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วครับผม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมร็อบบิชเราะห์ลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้ ทดสอบระบบใหม่นิดหนึ่งนะครับก็เลยมาพบกับพี่น้อง สั้นๆนะฮะสั้นๆเนาะ ก็วันนี้คงจะมาคุยกับพี่น้องในเรื่องของ หะดีษสั้นๆบทหนึ่งนะฮะที่ว่า
ครับ
มักจะมีการพลาดกันนะฮะโดยเฉพาะ เสียงอะไรแทรกนะคุณราชา มีเสียงอะไรแทรกไหม ครับเดี๋ยวพี่น้องคนที่
มีไหมครับผม
มีมีไหมฮะมันเหมือนมีเสียงแทรกนะ ไม่รู้เสียง ไม่รู้เสียงอะไรสักอย่างนะฮะ เสียงเสียงอะไรฮะราชา เดี๋ยวลองดูสักพักนะฮะอันนี้เราทดสอบเนาะ
ได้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 ยินเสียงไหมครับอาจารย์
ได้ยินครับได้ยินครับโอเคครับเดี๋ยวเรา
ผมลองดูให้ว่าในในในตัวควบคุมเสียงมีมีมีอันไหนขึ้นบ้างไหมครับ ทดสอบ
เดี๋ยวนะฮะ
ผมลองดูชั้น control นะครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมเช็คตรงนี้นิดนึง อ๋อเดสก์ท็อปเราปิดตรงนี้ดีกว่าโอเคโอเคเราเอาว่าว่า
เดสก์ท็อปดูอาจจะมีเสียงจากเดสก์ท็อป
โอเคครับเดี๋ยวเราว่ากันต่อนะครับในหะดีษนะฮะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องดูเนาะ แป๊บหนึ่งโอเคฮะ อ่ามีหะดีษอยู่บทหนึ่งนั่นนะฮะ นะครับซะลาซุนนะฮะสามประเภทนะครับ จิดดูฮุนนะจิดดุนวะฮัซลุฮุนนะจิดดุนนะครับอันนิกาห์ อัตตอลากและก็อัรรจอะห์นะฮะ ในหะดีษวันนี้นะฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีอยู่สามประเภทสามอย่างด้วยกันนะครับที่ว่าหากว่าพูดไปแล้วเนี่ย ก็ถือว่ามันเกิดขึ้นไปตามนั้น นะครับฮุกกลมก็เป็นไปตามนั้นนะครับจิดฮุนนะจิตนะครับก็คือถ้าพูดไปแล้วกล่าวไปแล้วฮุกกลมก็จะเป็นตามนั้นนะฮะ แล้วก็วะฮัสลูฮุนนะจิตแม้ว่าจะพูดไปโดยที่ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจหรือว่าพูดเล่น นะหยอกล้อกันเล่นนะฮะบ้านเราเนี่ยชอบหยอกล้อกันใช่ไหมครับก็ก็ก็โดนเหมือนกันนะครับมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะฮะห้ามพูดเล่นนะครับต้องคือต้องตั้งใจจริงนะครับอย่างอย่างเขาเรียกว่าพูดแล้วก็ต้องพูดตามนั้นไปเลยนะครับอันแรกก็คืออันนิกะห์การแต่งงาน นะอันที่สองก็คืออัตตอลากการหย่า นะครับอันที่สามคืออัรรอญอะห์นะฮะการ คืนดีนะครับการคืนดีกันสามอย่างนี้คืออะไรนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าห้ามพูดห้ามพูดเล่นพูดเล่นก็ถือว่าโดนนะพูดจริงก็โดนเหมือนกันนะครับอันแรกก็คืออันนิกะห์นะฮะการแต่งงาน ยกตัวอย่างนะฮะสมมติว่าพี่น้องมีลูกสาวนะครับคุณราชา มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอะนะ แล้วก็บอกว่าเออเธอดีจังนะนิสัยดีฉันชอบเธอจังนะฮะเป็นผู้ชายที่โอเคมากเลยนะฉันมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ยกให้เธอเลย ลูกสาวฉันขอยกลูกสาวให้กับเธอ พูดเล่นอ่ะนะพูดเล่นอ่ะ ผู้ชายคนนั้นได้ยินก็บอกว่าฉันขอรับการนิการนิกานี้อย่างเงี้ยนะครับฉันขอรับการนิกานี้อย่างเงี้ยนะฮะ มีพยาน เรียบร้อยอันนี้ถือว่าการนิกานั้นสมบูรณ์แล้วนะฮะ การนิกาสมบูรณ์เลยนะฮะพูดเล่นไม่ได้นะมีลูกสาวบอกเออเดี๋ยวยกให้นะครับแล้วก็เออฉันให้เลยเออแล้วก็ฉันรับเลยนะนะครับอันนี้ถือว่าตามฮุกกลมนะอุลามะเขาบอกว่าเป็นไปตามนั้นเป็นไปตามนั้นเลยเพราะนั้นใครมีลูกสาวนะฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้แล้วนะครับถ้าพูดก็จะเป็นไปตามนั้นนะฮะแต่ถ้าหากว่าไม่ตั้งใจก็เป็นไปตามนั้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าหะดีษวันนี้มีการคีลาฟกันเรื่องสายรายงานว่าดออีฟหรือไม่ดออีฟอะเนาะใช้ได้หรือไม่ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบรรดาอุลามะนะครับเขาเห็นเหมือนกันว่า สายรายงานหะดีษบทนี้นะฮะบางกลุ่มบอกว่าอ่อนก็จริงแต่ในการปฏิบัติแล้วถือว่าซอฮีฮ์หมด เป็นไปตามนั้นเลย ในการปฏิบัติเนี่ยนะฮะการปฏิบัติเนี่ยเป็นไปตามนั้นเลยก็คือจะมีหะดีษบทอื่นหรือว่ารายงานอื่นๆมาสนับสนุนนะครับในส่วนตรงนี้เพราะนั้นอันแรกที่พี่น้องห้ามพูดเล่นเด็ดขาดก็คือยกลูกสาวให้ ถ้าเราเป็นวลีนะฮะ หรือว่าถ้าเราเป็นพี่ชายเรามีน้องสาวซึ่งน้องสาวมีแต่เราเป็นวลีในการแต่งงานอ่ะพ่อเสียไปแล้วนะคนอื่นไม่มีมีเราเป็นพี่ชาย ก็มาบอกเอ้ยน้องสาวฉันน่ะนะฮะ ดีอามันดีอะไรก็ดีนะเธอก็ดีนะเอาเป็นว่าฉันยกลูกสาวเออฉันยกน้องสาวฉันให้เธอแล้วกัน พอพูดเสร็จเพื่อนคนนั้นบอกว่าขอรับการแต่งงานนี้อย่างเงี้ย ฉันขอรับการแต่งงานนี้ ถือว่าการแต่งงานนี้ถือว่า เกิดขึ้นเลยนะฮะ เกิดขึ้นเลยนะเพราะวลีบอกไปแล้ววลีเป็นคนให้ แล้วก็มีพยาน อันนี้ถือว่าการแต่งงานเนี่ยพูดเล่นไม่ได้นะครับอันนี้อันตรายเพราะนั้นพี่น้องคนไหนมีลูกสาวนะครับมีพี่สาวมีน้องสาวแล้วเราเป็นวลีนะฮะอย่าไปพูดเล่นนะฮะเออเธอดีจังเลยนะครับหรือว่าบางคนบอกมีลูกสาวแล้วยกให้เลยอย่างเงี้ยนะฮะถ้าไม่มีก็ว่าไปนะครับแต่ถ้ามีเนี่ยก็มีปัญหาทันทีอันที่สองที่ห้ามพูดเล่นก็คือบ่อยมากนะฮะในในชุมชนในบ้านเราคืออัตตลักษณ์การหย่า การหย่ากันเนี่ยพูดเล่นไม่ได้นะฮะ คือบางทีสามีภรรยานะฮะหยอกล้อกันเล่นๆใช่ไหมครับคุณราชาบอกว่าเอ้ยเธอนะฮะแบบเล่นกันไปเล่นกันมาเอ้ยแบบนี้ฉันหย่าเธออย่างเงี้ย ฉันหย่าเธอ คำพูดเนี่ยออกมาชัดเจนว่าฉันหย่าเธอ ตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะพูดเล่นก็ถือว่านี่เป็นการหย่ากันเรียบร้อยแล้ว อันนี้อาหรับมีเยอะมากนะที่จะโทรมาถามเชคนะฮะบอกว่าโอ้เชคฉันน่ะเล่นกับสามีฉันสามีฉันก็ไม่ได้ตั้งใจสามีฉันก็บอกว่าอันติตอลิกเธอถูกหย่า เธอถูกหย่าแล้ว พูดเล่นกันอย่างเงี้ยถือว่ายังไงเชคก็บอกว่า ก็ถือว่าเรียบร้อยหย่าไปเรียบร้อยแล้ว เสียหนึ่งตะลักเลยนะเพราะนั้นพี่น้องคำว่าหย่านะห้ามพูดเล่น พูดเล่นไม่ได้เด็ดขาดทำไมอิสลามถึงไม่ให้เราพูดเล่นในเรื่องการแต่งงานในเรื่องหย่าเพราะว่าถ้าเราพูดเล่นกันไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นฮุกกลมมันก็เสียหายหมดนะคุณราชาหย่ากันจริงๆแต่พอไปหากอดีก็บอกว่าอะไรคุณราชาบอกพูดเล่น พูดเล่นนะฮะแค่พูดเล่นไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้มีอะไรเราหยอกกันหรอกนะฮะเหมือนสามีภรรยาเนี่ยเพิ่งออกข่าวไม่กี่วันนะฮะรักกันมาก เป็นไงรู้ไหมคุณราชาเล่นกัน หยอกกันนะฮะแต่ทะเลาะกันบ่อยละเล่นไปเล่นมาปรากฏว่าสามีโดนฟันหัวนะฮะเลือดอาบเลย รักกันมากนะฮะฟันหัวเลือดอาบเสร็จแล้วก็ <coughs> โทรไปเรียกเรียกรถพยาบาลพอรถพยาบาลมาถึงก็รักษานะพาไปโรงพยาบาลพาไปอะไรนะฮะภรรยาก็ไปดูใกล้ๆเออพี่เป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้างเลือดอาบเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ นักข่าวก็ไปถามว่าเออจะฟ้องไหมจะฟ้องไหมนะภรรยาบอกว่าอะไรฉันไม่ฟ้องเออสามีบอกฉันไม่ฟ้องหรอกเรารักกันแบบนี้แหละนะฮะเราก็เล่นกันบ้างเราหยอกกันบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้ฉันก็เคย อะไรนะเอามีดไปฟันภรรยาเหมือนกันเออก็ไม่รู้ว่าฟันแล้วเป็นไงเหมือนกันเออเขารักกันปานจะกลืนกินเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะฮะแบบเนี้ยนะฮะ โอเคแต่แบบเนี้ยการทำแบบเนี้ยมันไม่ทำให้เกิดการหย่าถูกไหม มันไม่มีการหย่าอยู่แล้วนะครับไม่เกิดการหย่าก็ถือว่าเอออยากจะเล่นก็แล้วแต่นะมีความรักกันก็ก็ว่ากันไป แต่ว่า ถ้าเราพูดออกมาชัดเจนว่าฉันหย่าเธอจะพูดเล่นจะโกรธจะไม่โกรธจะแบบว่าพูดแบบไม่ตั้งใจให้ภรรยารู้สึกสำนึก เธออยู่กับฉันนะฮะทะเลาะฉันบ่อยใช่ไหม ไม่ยอมใช่ไหมเออถ้าไม่ยอมฉันหย่านะ ภรรยาก็ทันทีพี่น้องจำไว้เลยนะผู้หญิงเนี่ย ถ้าเราไปท้าอะไรเขาเนี่ยนะ ผู้หญิงไม่กลัวครับผู้หญิงให้ทำทันทีเลย ผู้หญิงให้ทำทันทีเลยนะอย่าพูดเด็ดขาดว่าเดี๋ยวจะหย่าเพราะผู้หญิงก็จะบอกว่าหย่าเลยพี่หย่าเลยแน่จริงหย่าเลยแล้วผู้หญิงจะพูดเฝ้าพูดเลยไม่จบนะฮะ ผู้ชายหรือเปล่าเป็นลูกผู้ชายก็หย่าเลยสินะฮะตัวเมียเนี่ยนะเออมันก็จะจะเป็นอย่างนี้คราวนี้ผู้ชายทนไม่ได้ใช่ไหมคุณราชาพอทนไม่ได้ทำไง ฉันหย่าเธอแล้วกันนะฮะฉันหย่าเธอไงพูดพูดไปแล้วก็บอกว่าพูดให้เมียสำนึกให้ภรรยาสำนึกได้ไหมคุณราชา ไม่ได้นะถือว่าเป็นการ หย่าขาดเรียบร้อยแล้ว หย่าเรียบร้อยเลยนะฮะพระท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซะลาซุนจิดดูฮุนนะจิตวะฮัสลุฮุนนะจิต สามอย่างที่ว่าพูดไปจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่มันก็เป็นฮุกกลมไปตามนั้นเลยเรียบร้อย นั่นการหย่าพี่น้องอย่าหย่ากันเล่นๆอย่าพูดกันเล่นๆสามีภรรยาอย่าเอามาพูดเล่นนะเรื่องหย่า หย่าเด็ดขาดถ้าจะหย่าจริงๆก็คือต้องตั้งใจจริงๆแต่กระบวนการการหย่าเนี่ยคุณราชามันต้องผ่านหลายกระบวนการนะไม่ใช่อยู่จะหย่าได้ใช่ไหมครับจะหย่าได้ก็ต้องตอนแรกเป็นไงฮะจะต้องเขาเรียกว่าคุยกันก่อนใช่ไหมครับถ้าคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องก็ต้องให้มีฮักกะมัน จะต้องมีผู้พิพากษาที่เป็นคนที่รู้ศาสนาเนี่ยมาตัดสินคดีระหว่างสามีภรรยา นะเป็นญาติพี่น้องใกล้ชิดหรือว่าเป็นใครก็ได้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยมารับรู้เรื่องของการทะเลาะกันของสามีภรรยาเนี่ย แล้วก็บอกว่าช่วยตัดสินหน่อย นะซึ่งผู้รู้ที่เขามีความรู้เขาก็จะตัดสินดีนะถ้าไปเอาใครไม่รู้เรื่องนะคุณราชาพอไปเรียกเข้ามาเขาเป็นไงฮะ เรียกเข้ามาปุ๊บเขาก็บอกเอ้ยไอ้นี่ผิดไอ้นั่นผิดไอ้ยาก็เลยเลิกกันไปเลยใช่ไหมเออแกอะไรผิดแกต้องปรับปรุงตัว แต่ถ้าเป็นผู้รู้เนี่ยเขาจะพยายามเขาเรียกว่าอะไรคุณราชาพยายามจะ ประนอมปณีประนอมเนาะเออจะพยายามปณีประนอมนะบอกว่าเออนะฮะเอ่อมันเป็นแบบนี้นะอ่ะเอางี้ดีกว่านะถอยกันคนละก้าวอ่าสามีนะครับอ่าต่อไปนี้อ่าภรรยาไม่ชอบเรื่องอะไรอ่าหนึ่งสองสามสี่เขียนมาก็ยื่น อ่าเธอนะต่อไปเนี่ยนะอยู่ในห้องห้ามเปิดพุงแล้วก็แกะอะไรนะเกาเกาเขาเรียกว่าเขี่ยเขี่ยขี้ไคลใช่ไหมเออในพุงในสะดือนะฮะภรรยาไม่ชอบ นะครับส่วนภรรยาเวลาไปนะเลิกแค่ขี้หูในห้องสักทีอ่าก็เขียนกันไปใช่ไหมเออก็เขียนหนึ่งสองสามสี่ก็ถ้าเป็นผู้รู้นะฮะคนที่เขามีอามานะมีความรู้นะเขาก็จะพยายามจะประนีประนอมแต่ว่าหาวิธีการ ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเอาคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นกลางนะฮะและแน่นอนฮะ ฝ่ายสามีนะครับเอาผู้ตัดสินจากครอบครัวตัวเองที่ไม่เป็นกลางเขาก็ต้องบอกภรรยาใช่ไหมด่าภรรยาผู้หญิงคนนี้มันผู้หญิงไม่ดีบอกแล้วอย่าแต่งกับมันนะเลิกเลิกกันไปใช่ไหมเออภรรยาก็เอาคนอะไรที่แบบว่าเอียงเอียงใช่ไหมไม่รับฟังความเป็นธรรมหรือว่าความเป็นจริงมาถึงปั๊บเลิกมาเลยผู้ชายคนนี้นะผู้ชายดีเยอะแยะไปนะครับไปหาผู้ชายคนอื่นไอ้นี่มันไม่ดีไงเห็นไหม เออมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะนั้นตามหลักการศาสนาคือหาคนที่เป็นฮักกะมันมินอาลีวะฮักกะมันมินอาลีฮาคนที่มาตัดสินที่ดีๆทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมาเป็นตัวแทนคุยกันเอายังไงดีครอบครัวนี้นะฮะมีปัญหากันโน่นนี่นั่นก็มาประชุมสรุปกัน นะครับแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆนะฮะไม่รู้กี่วิธีแล้วจะหย่ากันจริงๆนะจะหย่ากันจริงๆก็ต้องมีเงื่อนไขอีกนะครับจะต้องรอให้ผู้หญิงนั้นสะอาดก่อน ต้องมีประจำเดือนแล้วก็สะอาด นะครับไม่สามารถจะหย่าได้ในช่วงที่นางสะอาดแล้วก็มีอะไรกันมาก่อนแล้วไม่ได้นะฮะถ้าสามีภรรยามีอะไรกันมาก่อนแล้วจะหย่าตอนนั้นหย่าไม่ได้ หย่าไม่ได้เด็ดขาดนะครับ จะต้องรอให้มีประจำเดือนแล้วก็สะอาดก่อน เพราะนั้นถ้าผู้หญิงคนไหนกลัวว่าสามีตัวเองจะหย่าตัวเองเนี่ยนะฮะ ก็วิธีป้องกันได้อย่างหนึ่งก็คือถ้ามีอะไรกับสามีช่วงแรกๆก็จบไป แสดงว่าช่วงนั้นนางก็ไม่โดนหย่าแน่นอนละ เพราะจะหย่าได้สามีจะต้องรอให้ภรรยามีประจำเดือนแล้วก็สะอาดอีกทีหนึ่ง มีประจำเดือนแล้วก็สะอาดอีกทีหนึ่งถึงจะ หย่าได้นะครับเพราะนั้นมันมีหลายขั้นตอนคนจะหย่าได้นะมันไม่ใช่ว่าหย่าด้วยกับเขาเรียกว่าพูดมาลอยๆพล่อยๆไม่มี พูดเล่นก็ไม่ได้นบีห้ามแล้วใช่ไหมฮะ ห้ามพูดเล่นไม่ได้นะครับแล้วก็ พูดเพื่อสั่งสอนภรรยาก็ไม่ได้นะครับหาเรื่องอะไรกันนี้ไม่ได้จะพูดได้ก็ต่อเมื่อวางแผนตั้งใจจริงๆแล้วแล้วก็รอให้นางสะอาดแล้วก็เออก็หย่ากันก็แยกกันไปโดยดีนะครับนี่เป็นตามฮุกกลมอิสลามเพราะฉะนั้นสามอย่างนะฮะอย่างที่สองก็คือการตอลากอย่างแรกการแต่งงานพูดเล่นไม่ได้ยกลูกสาวให้นะฮะยกน้องสาวให้อันนี้ไม่ได้นะครับถ้าเขารับก็เรียบร้อยเลยมีปัญหาเลยนะครับในขณะหมายว่าน้องสาวนี่คือถ้าเราเป็นวลีนะไม่มีพ่อแล้วไม่มีอะไรแล้วเนี่ยนะครับ อันที่สามก็คืออัรรอญอะห์ก็คือการคืนดี คือเวลาสามีภรรยาเวลาตอลากกันหย่ากันเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะคืนดีกันได้สองครั้งใช่ไหมอัตตอลากุมารตานนะครับการตอลากน่ะจะมีสองครั้ง นะครั้งที่สามนี่คือขาด สองครั้งเนี่ยยังไม่ขาดพอตอลากเสร็จเนี่ย สามีสามารถคืนดีกับนางได้ นะฮะเออฉันคืนดีกับเธอแล้วกันก็นับหนึ่ง พอคืนดีอยู่ด้วยกันอีกนะฮะไม่พอใจกับตอลากอีก นะนี่ก็นับสองแต่ก็ต้องตอลากตอนที่นางสะอาดเนี่ยนะฮะ แล้วก็อยู่กันไปอยู่กันมาไม่พอใจอีกนะครับ ไปตอลากอีกก็นับสามก็ขาดละคราวนี้ก็แต่งงานกันไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นการจะหย่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายและหย่าครั้งเดียวก็พอนะไม่ต้องหย่ากันสามครั้ง นะบางคนบอกว่าฉันขอหย่าเธอร้อยครั้งเนี่ยโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นคือพี่น้องครั้งเดียวก็ขาดแล้วบางคนเข้าใจผิดนะคิดว่าต้องหย่าสามครั้งก็คุณราชาถึงจะขาดไม่ใช่ครั้งเดียวก็ขาดแล้วนะครับบอกว่าอะไรนะฉันเอ่อหรือว่าสามีใช่ไหมบอกว่าฉันขอหย่าเธออย่างเงี้ย สมมุติว่าบอกกับภรรยาพอบอกเสร็จก็ถือว่าหย่าละ นางก็อยู่อิดดะสาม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 รอบประจำเดือนใช่ไหมอิดดะ พออยู่อิดดะครบสาม สามรอบประจำเดือนแล้วเนี่ย นางก็ถือว่าขาดเรียบร้อยละ ถือว่าขาดละ ไม่สามารถที่จะมาเขาเรียกว่ามาอยู่ในบ้านอะไรเดียวกันได้ละถ้าจะอยู่ด้วยกันอีกต้องแต่งงานใหม่ พี่น้องเข้าใจนะฮะถ้าสมมติหย่ากันไปแล้วเนี่ยนะครับครบอ่าอยู่รอจนครบคือหย่าครั้งเดียวนะ อยู่รอจนหมดอิดดะ ของผู้หญิงนะฮะ พอหมดอิดดะของผู้หญิงหรือว่าการรอคอยระหว่างการการหย่าเนี่ยนะฮะ ประมาณสามเดือนอ่ะเนาะ พอหมด นะฮะมีประจำเดือนหมดครั้งสุดท้าย ก็ถือว่าหย่า หย่านะสะอาดปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าหย่าทันทีไหม อันนี้มันมีการคิดลับกันว่าหมดที่ประจำเดือนหรือว่าหมดที่สะอาดเนาะ นะครับก็ยังยังไงก็แล้วแต่พอหย่า ก็แยกกันไปละผู้หญิงจะแต่งงานกับใครก็ได้ แต่สามีเก่าเนี่ยสามารถจะขอแต่งงานกับนางได้ต้องแต่งงานกันใหม่นะ ต้องมีมหัดใหม่ต้องมีพยานใหม่ต้องมีวลีใหม่นะฮะต้องเลี้ยงเลี้ยงใหม่หมดทุกอย่างเลยทุกอย่าง เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งครับคุณราชา แต่ว่าก็นับไปแล้วว่าหย่าหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าแต่งงานใหม่แล้วถือว่าอันเก่านี่ถือว่าลบๆไปเนี่ยนะฮะไม่ใช่ถือว่านับนับไปแล้วหนึ่ง หย่าไปแล้วหนึ่งนะครับแต่มันจะต่างจากกรณีที่ว่ายังอยู่ในช่วงอิดดะยังไม่ได้แยกกันยังไม่ได้ขาดกันในช่วงประมาณสามเดือน ถ้าหากว่าสามีขอคืนดีกับนางในช่วงนั้นไม่ต้องแต่งงาน นะครับไม่ต้องนิกะห์ไม่ต้องอะไร อ ช่วยช่วยรับหน่อยครับ ใครโทรมาเดี๋ยวเดินมาพี่น้องด้วยนะฮะ ช่วยรับสายนะครับ ก็ ไม่ถ้าถ้าหากว่ายังอยู่ในช่วงอิดดะห์น่ะเป็นไงครับคุณราชา อยู่ในช่วงอิดดะห์นี่ถือว่าสามารถที่จะคืนดีได้ไม่ต้องแต่งงานใหม่ไม่ต้องมีมะฮัดไม่ต้องมีอะไร นะช่วงอันนี้มันจะต่างกันนะถ้าหมดช่วงอิดดะห์ต้องแต่งงานใหม่ ต้องมีวลีต้องมีอะไรครบใหม่ทุกอย่างใช่ไหมฮะแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นช่วงอิดดะห์ หมดช่วงถ้าหมดช่วงอิดดะห์เนี่ยต้องแต่งงานใหม่แต่ถ้ายังอยู่ในช่วงอิดดะห์น่ะไม่ต้องแต่งงานใหม่ คืนดีกันได้เลย นะครับอันที่สามก็คืออัรรอญะอะห์ อ่าอันที่สามก็คือการการคืนดีกันเนี่ยนะครับถ้าพูดเล่นเออฉันพูดเล่น นะขอคืนดีกับเธออย่างเงี้ยพูดเล่นๆแต่พอจะมาคืนดีกันบอกเออฉันไม่ได้คืนดีนั่นไม่ใช่ เพราะนั้นการคืนดีถือว่า พูดแล้ว ต้องคืนดีทุกกรณี คืนดีไปแล้วนะฮะต้องคืนดีในทุกกรณีนะครับอันนี้โดยสรุปนะ นะฮะมันมีปัญหาเยอะนะในครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องของหย่าเนี่ยนะฮะ หย่ากันเล่นๆนะฮะหย่าครั้งเดียวพอพี่น้องเก็บอีกอีกอีกครั้งไว้เถอะ เก็บไว้เผื่อฉุกเฉินใช่ไหมคุณราชาเนี่ยมีกี่คู่ที่บอกว่าหย่าสามแล้วก็เสียใจอยากจะคืนดีกันอ่ะคืนดีไม่ได้ศาสนาให้ตั้ง กี่ครั้งแล้วนะครับมาพูดเล่นมาอะไรกันนะครับว่าเราอาลัมนะครับ อันนี้ทดสอบสัญญาณนะฮะน่าจะโอเคดีนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะได้
สัญญาณชัดอันนี้สัญญาณชัดมากครับอาจารย์
โอเคนะฮะสัญญาณ
เสียงทั้ง YouTube และ Facebook เสียงชัดเจนครับ
ชัดเจนนะครับโอเคนะฮะ ก็อ่ะคุยกับพี่น้องนิดนึงแล้วกันครับคุณราชา
ครับอาจารย์ครับทาง YouTube นะครับคุณปิยพัฒน์นะครับอาจารย์ครับละหมาดเป็นภาษาไทยได้ไหมครับกำลังศึกษาอิสลามครับอาจารย์
อ๋อไม่ได้นะครับไม่ได้อ่าละหมาดต้องเป็นภาษาอาหรับเพียงแต่ว่าถ้าพี่น้องยังท่องไม่ได้พี่น้องก็อ่านสั้นๆเท่าที่ได้ นะอย่างเช่นว่าอัลลอฮฺอักบัรใช่ไหมฮะคือตอนแรกพี่น้องเอาเป็นท่าทางอย่างเดียวเลย
ครับ
ตามอิหม่ามอิหม่ามทำยังไงเราก็ทำตามโอเคละหมาดใช้ได้เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงแรกของเราเนาะเราฝึกเราฝึกอยู่เพิ่งเข้ารับอิสลามนะครับแล้วก็ ต้องเป็นภาษาอาหรับนะ แต่ถ้าอ่านแต่ถ้าพี่น้องถามว่าอ่านเป็นคาราโอเกะใช่ไหม เช่นอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเนี่ยเขียนเป็นภาษาไทยอันนี้ได้ไม่เป็นไร ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคือโดยสรุปแล้วเสียงที่ออกมาต้องเป็นภาษาอาหรับนั่นแหละ ตามที่ในในในถูกกำหนดไว้นะเรื่องการละหมาดนะถ้าพี่น้องอ่านท่องฟาติฮะห์ยังไม่ได้ก็อ่านสั้นๆอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแค่นี้ก็ได้อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแค่นี้ก็ได้คุณราชาไม่มีปัญหาเนาะอ่านอ่านซ้ำๆไป นะครับระหว่างที่รออิหม่ามเขารุกัวหรือว่าอะไรนะครับว่าเราอาลัมครับ
ครับผมยะซากุลลอฮุค็อยรอนครับทาง YouTube นะครับพี่น้องตอนนี้ห้าสิบเก้าเอ่อขอมาครับทาง Facebook นะครับห้าสิบเก้าท่านนะครับผม
โอเคอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับทดสอบสัญญาณภาพและเสียง
ทดสอบสัญญาณครับ
นะครับผมจากวิดีโอของอาจารย์นะครับคุณละติฟมีล่ามนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์และนักเรียนทุกคนนะครับผมนะครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณละติฟยินดีนะครับ
บังอุสมานนะครับคุณกบเก่งเสือน้อยนะครับชัดเจนมากครับอาจารย์นะครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์ครับบังอุสมานครับ
คุณมัรยัมนะครับคุณมัรยัมวารีนะครับภาพเสียงชัดเจนค่ะฉากหลังล้ำมากเลยค่ะมาชาอัลลอฮ์ครับ
นะฮะแต่ฉากหลังก็มีปัญหาอีกนิดนึงนะมันมีสีฟ้าเดี๋ยวเราค่อยๆแก้กันไปนะฮะ
ครับผมครับนะครับ
โอเคครับ
คุณสุรณีตัวเอ็มนะครับกำลังรับชมยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนค่ะอาจารย์นะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
อุสมานครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์นะครับ
อัสสลามุอะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
คุณฟารุกนะครับคารีแยมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์รับฟังชัดเจนจากสมุทรปราการครับอาจารย์นะครับ
มาชาอัลลอฮ์พี่น้องจากสมุทรปราการนะครับคุณฟารุกยินดีครับ
นะครับผมคุณฮาริสบ้านโนะนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับกระบี่น้อยภาพเสียงชัดเจนมากครับอาจารย์นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับคุณฮาริสนะครับยินดีครับจากกระบี่น้อยนะฮะช่วงนี้ก็
ครับ
รถติดทำถนนนะฮะ
ครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ
มีคุณ Undercover นะครับ
ครับ
อาจารย์ครับเดือนบวชนี้ จะมีไลฟ์สดก่อนซะโฮรเหมือนปีก่อนไหมครับนะอินชาอัลลอฮ์นะครับมีมีมีตามปกตินะฮะเราจะมีไลฟ์สด ก็เรื่องเดิมที่บอกพี่น้องไว้คือเรื่องยินใช่ไหมคุณราชา อ่าเราจะคุยกันเรื่องยินเหมือนเดิมนะครับกับพี่น้องไว้นะครับ
ใช่ครับ
ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ถือว่าเป็นการ
ครับผม
test สัญญาณเนาะ test สัญญาณแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะวันพุธ นะวันพุธนะครับก็เป็นเรื่องชาวสวรรค์เราจะคุยเรื่องอินชาอัลลอฮ์นะพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องอารอฟ
ใช่ครับอาจารย์
อารอฟนะครับอารอฟก็คือคนที่อยู่ระหว่างสวรรค์กับนรก นะครับอยู่สวรรค์กับนรกเขาทำอะไรบ้างนะเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ จะมีคนคนลงนรกก็มีลงไปใช่ไหมคุณราชา ขึ้นสวรรค์ก็ขึ้นไปนะอยู่ตรงกลางนี่เขาทำอะไรกันนะครับอินชาอัลลอฮ์เรามาดูกันแล้วใครที่อยู่ตรงกลางตรงนั้นแล้วก็มีการพูดคุยกันด้วยนะชาวสวรรค์คุยกับชาวนรกนะชาวนรกคุยกับชาวสวรรค์อ่ามีนะฮะทั้งคู่เลยแล้วก็ชาวอารอฟก็คุยกับชาวสวรรค์ นะฮะชาวอารอฟก็คุยกับชาวนรกนะซึ่งเป็นชื่อของซูเราะห์ด้วยนะซูเราะห์อารอฟนะครับเป็นยังไงอินชาอัลลอฮ์วันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับพอดีเราทดสอบระบบกันสั้นๆสั้นๆนะฮะเสียงพี่น้องเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่โน้ตบุ๊กมันมีปัญหานะฮะเราก็เลย
ครับ
มีพี่น้องใจดีนะฮะช่วยกันนะฮะ จัดการเรื่องโน้ตเรื่องเรื่องคอมพิวเตอร์ให้ นะครับแต่ว่าจอยังไม่ใช่จอตัวนี้นะฮะจอตัวนี้นี่ใช้ชั่วคราวอยู่นะฮะจอตัวเราสั่งไว้อยู่นะอินชาอัลลอฮ์ไม่นานคงจะได้ โอเคครับก็ขอรับตาลานะครับ
ต้องต้อนรับรอมฎอนนะ
อ่าต้อนรับรอมฎอนนะต้อนรับรอมฎอนแล้วก็ อ่ารอม
ให้ดีขึ้นนะครับ
อ่ารอมฎอนปีนี้เราก็คุยเรื่องยินกันนะฮะเหมือนเดิมนะตั้งแต่คืนแรกนะฮะคุยกันไปนะครับว่ากันไปยินมีมีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องด้วยกันนะฮะสนใจหลายเรื่องนะครับที่พี่น้องอาจจะคอยติดตามนะครับบางคนก็อาจจะสงสัยเรื่องยินหลายเรื่องเนาะ
ครับ
นะครับเราก็มาคุยกันนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของเอนด้วยนะครับปีแล้วผมไม่แน่ใจคุยเรื่องเอนไว้อย่างตาอิจฉา นะฮะจะมีเรื่องของตาอิจฉาที่เกิดขึ้นกับซอฮาบะห์ระหว่างซอฮาบะห์เนี่ยนะครับมันทำร้ายอันตรายร่างกายเราพอสมควรนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของยินซอฮาบะห์ก็เคยโดนยินยินสิงนะฮะแล้วก็นบีไล่ยินด้วย
ครับผม
นะฮะไล่ยินจากซอฮาบะห์เนี่ยนะฮะออกไปแบบเขาเรียกว่ากระจุยกระจายเลยนะฮะยินนะฮะไม่กล้ามาอีกเลยนะครับก็จะมีหะดีษซอฮีฮ์ที่เกี่ยวกับเรื่องยินนะฮะต่างๆแล้วก็อินชาอัลลอฮ์อาจจะมี เรื่องเล่าของยินด้วยนะครับของทางอาหรับเนาะยิ่งทางเยเมนเยเมนเนี่ยเรื่องเรื่องเล่าเยอะคือคนเยเมนเนี่ยนะฮะอาหรับเขาจะบอกว่าเป็นเยเมนนี่เป็นคนที่น่ารักนิสัยดีอัธยาศัยดีนะชาวเยเมนนะนะที่ฮูซีอยู่เนี่ยนะ เขาบอกว่าน่ารักอัธยาศัยดีนิสัยดีนะครับเป็นคนที่ เป็นอาหรับที่แตกต่างจากอาหรับที่อื่นกันพอสมควรนะครับก็ว่าเราอาหรับนะครับ โอเคครับคุณราชาครับ
ครับผมขออนุญาต
วันนี้ฝากเพียงแค่นี้ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับเชิญครับ
ครับผมพี่น้องครับสามารถร่วมกันบริจาคสนับสนุนกองทุนอิคลาสไลฟ์นะครับบัญชีพร้อมเพย์นะครับหมายเลขบัญชีนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง แปดนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง แปดชื่อบัญชีคุณธีรพัฒน์วรีนะครับบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสี่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับสี่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สองครับชื่อบัญชีคุณธีรพัฒน์วรีเช่นเดียวกันครับพี่น้องสามารถร่วมกันนะครับสนับสนุนกองทุนอิคลาสไลฟ์เพื่อการเรียนการสอนศาสนากันได้นะครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับโอเคครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยทรงเมตตาพวกเราทุกคนนะครับทรงตอบรับดุอาพวกเรานะฮะ แล้วก็นำทางพวกเราให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแนวทางที่อัลเลาะห์ทรงพอพระทัยนะครับห่างไกลจากแนวทางที่อัลเลาะห์ทรงกริ้วหรือว่าแนวทางของคนที่หลงผิดทั้งหลายด้วยเถิดอามีนนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะ
ครับ ขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับคุณไซนุดดีนยามานะครับส่งใจท่านอาจารย์มานะครับ
ครับเชิญครับ อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์
คุณลาติฟ คุณลาติฟมีล่ามแจ้งแจ้งคุณภาพเสียงและภาพชัดเจนมากนะครับผม
คุณ อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์ครับ
คุณฟารุก อัลฮัมดุลิลละห์ครับคุณฟารุกบุญมาเลิศนะครับ
เสียงคือคือคือตอนนี้เสียงคุณราชาน่ะผมได้ยินชัดเลยแต่ผมไม่รู้ว่าเสียงคุณราชาจะก้องเข้าไปในไลฟ์หรือเปล่าพี่น้องช่วย
ครับผม ในไลน์หรือเปล่านะแต่ผมตรวจสอบ
ฟังเสียงดูนิดนึงคือเมื่อก่อนนี่คือถ้าคุณราชาพูดน่ะ เสียงจะก้องในไลฟ์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มันจะก้องนะครับจะสะท้อนใช่จะสะท้อน
จะสะท้อนนะฮะ
แต่ว่าพอเบาเสียงผมก็ไม่ได้ยิน
ครับผม
นะฮะไม่ค่อยได้ยินก็ต้องอันนี้อันนี้ผมก็เปิดไมค์ดังนิดนึงนะก็ไม่รู้ว่าเสียงมันก้องป่ะเดี๋ยวเราไปเช็คดูอีกทีนึงนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นะครับ
คุณฟารุกบุญมาเลิศนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์นะครับผมผมแชร์ให้แล้วนะครับพัฒนาการพัฒนาการชัดเจนครับอาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์
ครับเอ็มสลาม มาชาอัลลอฮ์ครับเอ็มสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับโอเคครับฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับหลังมักริบเช่นเคยนะครับ ซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์